เดียนะคะ เจ้าหน้าที่ R&D ของบริษัทไลฟ์พลัสฟาร์มาซูติคอลค่ะสารสกัดมิวเลตมาจากสารสกัดข้าวฟ่างค่ะทำให้เส้นผมเนี่ยมีความแข็งแรงช่วยเรื่องของการงอกของผมให้มีปริมาณที่มากยิ่งขึ้น ช่วยลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมค่ะ สารสกัดจากทับทิมนะคะ มีส่วนช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรง เนื่องจากว่าอุดมไปด้วยวิตามินและธาตุต่างๆ นอกจากทำให้ผมแข็งแรงแล้วเนี่ยยังไปยับยั้งระยะเทโลเจนระยะการหลุดร่วงของเส้นผมค่ะทำให้ผมของเราเนี่ยอยู่บนหนังศีรษะได้นานยิ่งขึ้นค่ะ มีส่วนช่วยฟื้นฟูสภาพผมเสียให้กลับมานุ่มสลวยมีชีวิตชีวาได้ด้วยค่ะ สำหรับสารสกัดบานาตินนะคะ เป็นสารสกัดที่มาจากกล้วยค่ะ จะมีส่วนช่วยในเรื่องทำให้เส้นผมเนี่ยมีความเงามัน และเสริมสร้างโครงสร้างเส้นผมให้มีความแข็งแรงค่ะ เพราะว่าบานาตินเนี่ยประกอบไปด้วยวิตามิน B6 และแร่ธาตุชื่อว่าซิลิก้าทำให้เส้นผมมีความแข็งแรงค่ะ บานาตินเนี่ยจะไปยับยั้งการทำงานของ 5 อัลฟารีดักเตสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ไปเร่งให้เกิดฮอร์โมน DHT ค่ะ เมื่อฮอร์โมน DHT มีปริมาณที่ลดลงการหลุดร่วงของเส้นผมก็จะลดตามลงมาด้วยค่ะ สารสกัดบานาติน โฮมานอก และมิวเลตเป็นสารสกัดหลักที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร HERRMETTO และ HERRMETTO Plus ค่ะ